สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแจกสูตรวิธีต้มเครื่องในวัวยังไงให้นุ่มเปื่อยเร็วใช้เวลาไม่นาน ที่สำคัญกลิ่นหอมไม่คาวแน่นอนค่ะ ต้มเครื่องในวัวของเราเปื่อยนุ่มได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหรือว่าชิ้นตามที่เราต้องการทำเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นต้มแซ่บหรือจะหั่นแล้วก็นำไปกินคู่กับแจ่วขมก็อร่อยนะคะ สูตรนี้เด็ดเนื้อนุ่มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีต้มเครื่องในวัวนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป สาม ลิตร แต่หม้อของเราใบเล็กนะคะ เราก็จะทยอยใส่น้ำสะอาดลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ สาม ลิตรค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่เกลือแกงลงไป สอง ช้อนชาเพื่อให้เครื่องในของเรามีรสชาติค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เคล็ดลับที่ทำให้ต้มเครื่องในของเราเปื่อยเร็วใช้เวลาไม่นานนะคะ เราก็จะใส่ช้อนสแตนเลสลงไปสี่คันนะคะสำหรับคุณสมบัติของช้อนสแตนเลสนะคะ เขาก็จะช่วยนำความร้อนได้ดี ก็จะทำให้หม้อของเราเดือดแรงค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องสมุนไพรลงไปนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชีใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่เป็นเครื่องในวัวลงไปนะคะสำหรับเครื่องในวัวนะคะ พอได้มาแล้วเราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย วันนี้ใช้อยู่ที่ สอง กิโลนะคะ ใส่ลงไปให้หมดได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆปิดฝาหม้อ ต้มต่อด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆ จนกว่าเครื่องในวัวของเราจะนุ่มเปื่อยได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเตาฟืนนะคะ พอเราต้มมาได้สักพักหม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ แต่ว่าเครื่องในวัวของเราก็ยังไม่เปื่อยนุ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเครื่องในวัวของเราจะเปื่อยนุ่มได้ที่ตามที่เราต้องการ ถ้ารู้สึกว่าน้ำแห้งเกินไปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทยอยใส่น้ำลงไปได้เลยนะคะ สำหรับต้มเครื่องในวัวของเราก็นุ่มเปื่อยได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เขาเปื่อยนุ่มได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เขาก็จะมีความ หดลงอีกระดับหนึ่ง ต่อไปเราก็จะเพิ่มความหอม เพิ่มความอร่อย โดยการใส่เพี้ยอ่อนลงไปนะคะ ถ้าใครชอบก็ใส่ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เวลาเราไปซื้อเครื่องในวัวมานะคะ แม่ค้าเขาก็จะแถม เพี้ยอ่อนมาด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะไม่ไม่ขมนะคะ ก็จะมีความหอม รสชาติกลมกล่อมอร่อย ถ้าใครชอบขมๆนะคะ แนะนำให้ใส่ดีที่เป็นขวดค่ะ จากนั้นก็คนๆให้เข้ากัน รอให้หม้อเดือดอีกรอบ พอหม้อเดือดได้ที่แล้วก็ให้เพื่อนๆปิดแก๊สยกออกได้เลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำเครื่องในมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหรือว่าชิ้นตามที่เราต้องการค่ะ เครื่องในของเรานุ่มเปื่อยมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเนื้อค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ เนื้อของเราเปื่อยนุ่มมากๆเลยค่ะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนู ไม่ว่าจะนำไปทำต้มแซ่บหรือจะหั่นแล้วนำไปทานคู่กับแจ่วขมก็อร่อยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะทดลองทำต้มแซ่บเครื่องในวัวให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำต้มแซ่บเครื่องในวัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำต้มแซ่บเครื่องในวัวค่ะ เราก็จะปรุงใส่ในหม้อเลยนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ก็จะมีชูรสพริกป่น สำหรับความเผ็ดเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ น้ำซุปลงไปนะคะ วิธีการปรุงเราก็จะปรุงถ้วยต่อถ้วยนะคะ เพื่อให้รสชาติอร่อยค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่เครื่องในที่เราหั่นเตรียมไว้ก่อนหน้านั้นใส่ลงไปได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็น น้ำมะนาวลงไปนะคะ สำหรับมะนาวนะคะ ก็แนะนำให้เป็นมะนาวสดนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมรสชาติดีอร่อย คนๆให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ก็ชิมรสตามที่เราต้องการ รสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว สุดท้ายเราก็จะใส่เป็นต้นหอมผักชีลงไป คนๆให้เข้ากันสักเล็กน้อย เสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีทำต้มเครื่องในวัวเปื่อยๆนุ่มๆใช้เวลาต้มไม่นานทำเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนู เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ